กันแล้วพ่อแม่หรือว่าทางบรรดาไอ้น้องของพวกเฮา
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนมื้อนี้เพิ่นกำลังสิเอา
ดีมกดีใจนำเนาะ ก็สิได้อ่านรายชื่อผู้ที่มาฝากชื่อฝากเสียงอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เสาแห่ขึ้นพี่น้องมื้อนี้
เออหรือว่านำพุทธศาสนาของพวกเฮาเนาะก็มีมาอีกแล้วเด้อ
นะเพิ่นยัง กำลังมัดสอนมัดไส้เนาะพี่น้อง
เออมาอีกแล้ว เนาะแก้วแก่นพาดีเพิ่นผู้มีศรัทธาจึงด่วนมาทางที่เนาะก็ถือว่ามาพร้อมปัจจัยมาเด้อพี่น้องเด้อก็มีทางทานสมพร้อมครอบครัวก็มีปัจจัยอยู่สองหมื่นกีบเนาะ
พันมักเบง แล้วก็มีเงินมีหยังนี่แหละ ใส่
อยู่กลางบ่มีวะ
และก็มีทั้งทานคำลาอีกเนาะกาครอบครอบครัว
อืม
ทางโนซิโดเฮาเลยเราก็พร้อมครอบครัวของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่หนึ่งร้อยบาทเนาะ
อืม เป็นตากล้องให้น้องดำมื้อนี้น้องดำยังบ่ทันลงมาพี่น้อง
และกาต่อมาอีกกามีทั้งทานล่ำเด้อพร้อมครอบครัวของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่เนาะสองหมื่นกีบเนาะ
อยู่พุ่นก็คือครัวเนาะพี่น้องครัวเพิ่น
แล้วก็มีแม่มดตี้ เนาะแม่มดตี้นี่ก็พร้อมครอบครัวก็มีปัจจัยอยู่เก้าบาทเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินรับต้อน แขกเพิ่นที่มา
และก็มีพอแขมเนาะพอแขมนี่ก็พร้อมครอบครัวของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่หนึ่งแสนเก้าพันก
เอาเล็กมาหิ้ง สมบูรณ์แล้วมันมันยาวนี่นั่น
ีบเนาะ
แม่น
มันวีสิกันมวยของเหรียญไหน
และก็มีแม่เตี้ยงเนาะแม่เตี้ยงนี่กับแม่เตี้ยงทองหรือแม่เตี้ยงคำ
แม่นอยู่ดอกนั่นแล้วก็ เอารอบมาแล้วเฮาเสื่องเฮาก็ดึงนำ
แม่นแม่นแม่นอ้าว
เนาะ เอ่อกับพร้อมครอบครัวของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่ห้าพันกี
อันนี้อันนี้เอาลวดนะเอาลวดมาหิ้งเลยนั่นกระจุย
บเนาะ
ลวดมาหิ้งนี่
และก็มีแม่สันอีกเด้อต่อมาก็มีแม่สันนี่กับพร้อม
อืมต้องมีแม่มันแม่เนาะมีแม่ครึ่งนะแม่
ฮะ
ครอบครัวของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่เท่าไหร่นี่เก้า
มีแม่ครึ่งน้ำพ่อเป็นบ่
บ่ได้เฮา
แม่น
บาทบ่เนาะ
ถอดขึ้นบ่ยากดอกอันนี้นะ
เออบ่ยากแม่น
เออ อาก็เก้าบาทเนาะแล้ว
คันแนวเฮานั่นแล้ว
เออ
ก็มีทานเตอร์เนาะ เออกับพร้อมครอบครัวของเพิ่นอีกเด้อก็มีปัจจัยอยู่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเนาะ
แล้วก็ลวดมัดปลายพร้อมแล้วพู้ อืม
อ้าวสาธุเด้อขอให้สมบัติมุ่งมโนเจ้า
เอาเล็กเล็กมามัดรถ
อืม
ปรารถนาปรารถนา
เล็กมามัดให้นี่
เนาะให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีให้มีอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทอง
เดียวก็ได้ เดียวก็ได้
อืม
น่าเจ้าจะทุกข์ยากอ่อนยามนอนยามนั่งให้เปิดเพื่อนในถ้ำคำแรงหรือเศร้า
มันบ่เป็นบ่ยุ่ย
อย่ามีเหงามีไข่วัดไอ้ไพ่ปาญาติให้มีไกลจากเจ้าไพ่ข้างห่างเหิน
โฮมมาแล้วโฮมอยู่แล้ว
ให้เปิดเพื่อนทุกลำในถ้ำพระเจ้ากล่าวขอให้พวกเจ้าอายุยืนยาวเป็นผู้ไส้ใหญ่กว้างให้ความตั้งห่มเงาเด้อพี่น้องเด้อ
มัดซะไพ่เลย เอาลวดนะ มามัดตัวนี้
ให้ฝูงหมู่ลูกเต้าอาศัยเพิ่นความสุขหายจากโรคกระตุกก่อกินเว้นหาย
อยากได้ลวดนี่มามัดใส่ตัวนี้
ยามเมื่อลากันไปแล้วบุญจงเป็นบันไดแก้วบัวทองสำหรับที่บ่ได้รับที่นี่
มันจะมันแข็งกว่ากันเออนั่นนั่นแล้ว
อืม
นี้เข้าสู่สวรรค์
เขาบอกเขาบอกเห็นได้
เสวยสุขอยู่สั้นสวรรค์โลกสุขีมีสุดลงอยู่ถิ่นคนบนพื้น
แม่น
คืนหรือเว้นเย็นหรือเศร้าบ่มีเงาเศร้าสัวชีวีให้พวกเจ้าเป็นเศรษฐีมีเงินทองมากล้นให้คนยอมนับถือให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันย
นั่งมือซื่อนี่เอาลวดมาซอยกันนะแม่
ืนมันยืนพี่น้องเฮาต่อต่อยอดจังได้
อ่าเพิ่นกำลังมัดครึ่งเสาไว้พี่น้อง
เป็นจังไงน่ะ เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน
เออเพิ่นสิปอนไส้พี่น้อง เออ เมียพ่อใหญ่แว่นเพิ่นสิปอนไส้เดี๋ยวนี้ ปอนเงินลงไส้
อาก็พี่น้องท่านกรรมการพวกเฮากามาไปซอยกันด้วยพี่น้องเด้อทั้งอนุกรรมการพวกเฮานะเออมาซอยกันจดซอยกันแต้มเนาะ
เด้อพี่น้องทำบุญนำกันเด้
แล้วก็แต้มกันไป วิธี
อ
รายการมันมีหยังแหน่หยังแหน่ก็ถือว่า
ใส่นะแม่
ไปเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเฮาเนาะเพิ่นสิพาเฮ็ดแบบใดเนาะก็อาศัย
อันนั้นเงิน
<laughs>
ทั้งอาสกันเฮาสกันหันแห้งเฮาแต่ละเรื่องแต่ละครอบครัวหันเนาะ
หลายหัน ถ้าเต็มนี่เต็มเลยบ้านน้องสโนเต็มนี่เท่าไหร่หลาย
เออมาเบิ่งมาแย่งนำกัน อาเพิ่นสิพาเฮ็ดแนวใดเพิ่นสิพา
อืม
อะไรแน่มีหยังแน่เราพี่น้องเนาะไผมีเงินมีคำเงินบาทเกีบเงินดอลลาร์เงินยูโรบ่
อืม อืม
เนาะเออกะเอาลงมาปอนแต่ไส้ปอนคนสีพังใส่ นี่แหละคนสีพังใส่บอลวางศิลาฤกษ์เนาะเออก็ได้บุญได้กุศลได้พี่น้องเฮาเนาะ เออ อ่าเงินกีบเงินบาทเงินดอลลาร์เงินยูโรก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคนที่ป้าเห็นอาจารย์ก็ทั้งพระเดชพระคุณทั้งพระอาจารย์ใหญ่เป็นกสิมาแต่ผู้ใดทั้งเมืองเฮาเออทั้งอบตเมืองเนาะทั้งอาจารย์ใหญ่เป็นกสิลงมานำภาพพ่อแม่พี่น้องของพวกเฮา
ปูนเฮาคือบ่ส่งไว้บ่
อ่า อ่าดาวางเสือเลิกเนาะเออวิธีที่หนึ่งรายการที่หนึ่งมีหยังแน่รายการที่สองมีหยังแน่เนาะเออตามรายการมันเนาะพี่น้องเนาะเออฉะนั้นที่ว่ามีหยังกาให้บรรดาไอ้ดอกลูกหลานเฮาอยู่บ้านยังเพื่อการขับพาบาแบกกันต้อนรับขับสู่แต่ละบ้านแต่ละเขตเนาะเออก็ถือว่า
อืม
เห็นแบบใดเนาะเออเพื่อรับต้อน มานี่แหละเนาะอาหารพระของพระป้าของพระเฮากา อาหารบ้านเฮาดีละพี่น้องเฮาแกงหน่อไม้โฮ
ใจอยู่หนึ่ง หนึ่งหมื่นกีบเนาะอาสาธุเด้อขอให้สมบัติมุ่งมโนเจ้าปรารถนา
อันนี้ก็หมอพรพี่น้อง มาเด้อทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือหมอหายพร
ปรารถนาเนาะเป็นหุบโพหุบใจให้แก่ลูกแก่หลานให้แก่บ้านแก่เมืองนำ
โอ้เพิ่นคนหล่อเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น
สาวัดว่าศาสนาของพวกเฮาให้อยู่ดีมีแห่งปรารถนาสิ่งใดเด้อผู้ใดเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรส
เพิ่นก็ อืม
ปรากฏในเมืองคนอย่าตกจนเงินใส่แพ้สบายหรือสอยยิ่งพ้อยถ้อยสั่งมากลงในใจหวัง
เฒ่าแก่นายบ้านเพิ่น
อยากได้หยังกับ ให้ไหลหลังเข่ามาโฮมเจ้าผู้เดียวล่ะพี่น้องเฮาให้มีอายุวันโลสุขังพลังหมันยืนหมันยืนอ่าก็ถือว่าอาทางไปในเฮาเพิ่นก็ได้รับดาพาทางชาวโนนสว่างเฮาเนาะเออเพิ่นมาก่อนเพิ่นว่าทั้งนั้น
อืม แนวโฮมเพิ่นนี่นะ
อ่าเพิ่นญาติโยมเพิ่นสิมาน้ำหลังเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเอาอันประเดชพระคุณเพิ่นมาก่อนเนาะ
อืม น้องดำเพิ่นยังบ่ลงมาพี่น้องเพิ่นไปโรงเรียนมาจังได๋ แต่พอน้องดำเป็นตากล้องให้น้องดำมื้อนี้
อ่าก็ถือว่าการเกียมลงมาด้วยพี่น้องเด้อสกันเฮาเนาะยิ่งหนุ่มใส่สกันของเฮาแต่ละเรื่องแต่ละซ่านหันเนาะเพิ่นว่ามายกอันนี้ก็ที่หลายเติบได้พี่น้องเฮาเนาะมันต้องยกเสาแหกเสาขวัญแน่พี่น้องเฮาเนาะเอ่อวางศิลาฤกษ์พร้อมเนาะอ่ารอดผ่าทางยาทางใหญ่เพิ่นเนาะอ่าเพิ่นสิลงมาเพิ่นว่าอีใส่ดินผาอากาศกับฝนตกฝนลงนี่แหละเนาะมันก็จะซาจักหน่อยเนาะ ฉะนั้นจึงว่ามีนังกาพวกเฮาก็เป็นพระเต่าพระโฮมกันไว้รอถ่าเพิ่นเนาะ
อืม
อ่ากันว่าเฮาถ่าเพิ่นมันดีนะให้เพิ่นมาถ่าเฮาเดี๋ยวบ่เป็นได้พี่น้องลูกหลานพี่ป้าน้าสาวของเฮากันได้เนาะมีนังกาให้พวกขับกับกันลงมาพี่แหละลงมาทางวัดพี่โรดพระเต่ามาโฮมกันไว้ อ่าบ้านเฮาแต่บ้านน้อยอยู่แต่หักใจใหญ่เลยพี่น้องเฮาเนาะเออ เอาเอาเชิญเชิญเด้อพี่น้องเด้อเออ
อืมอันนี้เพิ่นก็ เอารถแก่ครูบามาพี่น้อง
ป้าลุงตอนนี้ก็สิได้ยกเสาขึ้นเนาะป้าลุง เพิ่นกำลังเตรียมเงียงเงียนเนาะ
เด็กนี่แหละนะช่วยหน่อยไปโรงเรียนกันหน่อย
ใช่ ปุ๊
คนหน่อยหน่อยหน่อยเกิน
เจ้าพ่อมันกำลังอันนั้นเนาะป้าลุงเอ้ย คนกำลังหลังมา ฮอนแดดฮอนแดด เพิ่นกำลังเตรียมตัวหายเพิ่นสิสูดแล้วเนาะ
เรามาหาเบิ่ง เมื่อกี้เที่ยงกันไปจาก
ดึงหลายคนเด้อจังสิขึ้น อันนี้สิเป็นคนดึงสาวลงใส่เสื้อดึงเลย
เอาก็ถือว่า อาตาเกียมเนาะเออเป็นทั้งประเดชพระคุณเป็นพาเหตุใดพวกเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เออสกันทันแห้งเฮาเนาะเออเงินคำกับแก้ว เอาปอนอยู่ปอนอยู่ไสกับปอนพี่น้องเฮาผู้ใดมีเงินกีบเงินบาทเงินดอลลาร์เงินยูโรหยังก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ เออเอาวานใจบอนที่ว่างศิลาฤกษ์กันละเนาะเพิ่นพาเฮ็ดแต่เก่ากันได้เนาะอ่าอีกใส่ทั้งประธานเพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็มาบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายเนาะฉะนั้นตัวทั้งคณะเขตเพิ่นเนาะเอ่อเป็นผู้ชี้นำนำพาทั้งหลวงปู่หอมหลวงอา อาปู่เกี้ยงแล้วก็หลวงปู่เพ้อเนาะเอ่อทั้งเมืองสองคอนเพิ่นก็ได้มาได้มาร่วมลูกร่วมหลานเฮา
เพิ่นกำลังป้อนเงินลงไปใส่ในบ่อนั้น ของปะลุงเอ้ย
อาตักน้ำทำบุญเฮ็ดบุญกับแม่นพี่น้องเฮา เอ่ออาก็ถือว่าให้พากัน นะเอาละพี่น้องเนาะเอาเหือแห้งเด้อสกันหันแห้งเอาเด้อเสาบ่เป็นมันสั่นได้หันพี่น้องเนาะเออเสากับเสาบักตัวยาวหนึ่งพี่น้องเนาะเอออ่าหลายคนยกหลายคนย่อซอยกันมันจังได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าผู้ใดมามื้อนี้ก็ได้บุญได้พี่น้องเฮาได้บุญได้กุศลได้แท้พี่น้องเอ้ยทำบุญนี่พี่น้องเฮาอ่ายกเสาศาลาโฮงธรรมบ่แม่นธรรมดาได้สองร้อยห้าสิบทับผู้ใดพี่น้องเฮาเนาะ เออ
ถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นยกเนาะบัดนี้ปะลุงเอ้ย
อ่าก็ถือว่ามีหยังกะร่วม
เพิ่นยกเลยเนาะปะลุง
เอายกยกแผ่เหือแผ่แห้งเอา
เพิ่นยกแล้วปะลุงเอ้ย
เออแผ่เหือแผ่แห้งลูกหลานเด้อ
ยก
เออเอาซอยๆกันซอยๆกันเด้อเออเบิ่งเด้อแข็งมือแข็งตีนเนาะเออ
ยกขึ้นแล้วปะลุง
อ้าวยกขึ้นยกขึ้นเอออ้าวสาธุ อ้าวสาธุ อ้าวอยู่ดีมีแห้ง อ่าปักกลุ่มสุ่มเย็นเนาะเออ อ้าวลั่นคล้องให้แน่อ้าวอายุดีมีแห้งบรรทุกผู้คนเดี๋ยวมา ต่างบุญต่างกุศลนำกันยกเสาสลาองค์ธรรมบางสลาโลกกับแม่นะพี่น้องเนาะ
ยังหลายเติบยังหลายเสาเติบ
เออเอาอายุดีมีแห้งเอาสาธุ สาธุ อ้าวอายุดีมีแห้ง อ่าเออร่ำรวยไปกูกูกูคนแล้วบาดนี้เนาะ เอออ่า เออเสาแหกเสาขวัญขึ้นกับผู้ใด สละเวลามาห่วมมือนี้ก็ได้บุญหลายๆเลยพี่น้องเลยสองร้อยห้าสิบครับผู้ใด
เพิ่นเอาเสาขึ้นแล้วเนาะ
เอออ่าก็มีพี่น้องทั้งอาอุดมไส้แดงชีวิไลน้ำนอหน้าบอหน้าโมงเออในกลุ่มเจ็ดก็พอเฮา ดงดอกไม้ขึ้นหินผู้หลับพี่น้องเฮาเพิ่นก็ได้มาห่วม ทำบุญทำกุศลบรรดาเสียได้เฮียต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเออผู้ใดอันนั้นแล้วก็มาฝากสื่อฝากเสียงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ เออสร้างศาลาองค์ธรรมนำกันล่ะพี่น้องเนาะให้มันแล้วมันทั่วเนาะพี่น้องเนาะเออผู้ละห้าละสิบเออเอาแตะพูดมาแล้วผู้ละพี่น้องเฮาก็มีศรัทธาใหญ่เพิ่นก็มีเด้ก็หลาย
ยังอีกเสาหนึ่งผู้ผู้ลุง เสาน่ะก็ยกอีก
อ่าทานอยู่เนาะศรัทธาใหญ่ใจดีของพวกเฮานี่ใส่ อะไรสื่อศรัทธาใหญ่เฮาเออก็มีเนาะเป็นต้นเสา เนาะเออเป็นศรัทธาเสา เนาะก็มีหลายเนาะ
อันนี้น้องดำถ่ายอยู่เทิงหอกองศาลาบ่ลูก เพิ่นก็ขึ้นไปจับเนี่ย
มาทายาท มาทายาทนั่น ว่าใจตรง
ไผสิขึ้นบ่ได้ซ้ำนะ
ฮะ
ต่ำๆนะ ต่ำๆต้นไม้ยังสูงกว่าหัวศาลาเกือบสูงกว่า
น่า
ฮะ
น่า
จักนายอ่ะ มันบ่สูงนะซ้ำนะ ต่ำๆนึงดอก
เสื้อได้
นั่นน่ะ
เขากล้องต่ำกว่า สูงกว่าอีก คือเจ้าขึ้นยังไง
ครับก็
จะได้เห็นจะได้ทำไงนะ
ก็มีทั้งพระเดชพระคุณเด้อเออทั้งพระเดชพระคุณเป็นมาต่อยอด
บักหลายเสา
เก้าเช้า
ทำบุญนำอีกนะก็มียทานใหญ่เนาะ
สิบสองเลยนะ
เออก็มีทั้งพอทานต้น
สิบสอง
สามสี่สามสี่สิบสอง
เนาะเออเจ้าอธิการวัดคุณแหละทั้ง
สิบสองเสา
วัดพุทธันเนาะเออพอทานต้นเฮา เนาะเออกาเจ้าอธิการวัดนี่เนี่ยทาง ห้องเจ้าคณะเมืองเนาะเออเพิ่นก็ได้มาโมทนานำเนาะก็มีปัจจัยอยู่สองแสนกีบสองแสนกีบเนาะ
ย่อขึ้นเป็นติด
เออมีทั้งพอทานต้น
ถ่ายอีกเสาหนึ่งบ่ลุงเอ้ยเพิ่นสิย่ออีกรอลุ้นนำกันพุ่น
ห้องเจ้าคณะเมือง อาใส่สุทองเฮาดีละ พี่น้องรับท้ายครอบครัวกับสิบพันกีบแม่มีซีวิไลกับเก้าบาทเนาะแม่เคน
มันยกแล้วปะลุง มันกำลังยกขึ้นนะ ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว
อาซีวิไลกับสี่สิบบาทแม่
ยกขึ้นแล้วปะลุง
นาทานสมพานพ่อเนาะครอบครัวอาจารย์เอากับสองหมื่นกีบ อาอาจารย์เอาเอาซอยซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาใครอยู่ดีมีแห้งแล้วพักชมชมเย็นบาทนี่เนาะเอออา
ยกขึ้นแล้วแล้ว แล้วเป็นที่เรียบร้อยไปเลยปะลุงมาดีก็จะได้สมมาพาควรแล้วเนาะ คลิปหน้าพากันใหม่อย่าลืมกลับไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็แบบส้มซองน้องดำนั่นในปะลุง เขาก็ลงหน้าไปแล้วสบายดี